สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Plern Zone ครับ วันนี้อยู่กันในเกม Pokemon Unite กัน วันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาดูปรับสมดุลกันนะเป็น ปรับสมดุลใหญ่นะครับสำหรับ Pokemon Unite กันนะครับ มีตัวไหนโดนบ้างนะครับ ได้ buff โดน nerf บ้างก็ มาติดตามได้เลยในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะฮะก็นะครับ ปรับสมดุลไปเมื่อวันที่ 5 นะครับมิถุนายนนะฮะเวอร์ชัน 1.19.1.2 นะฮะเรามาดูตัวที่ ได้ buff กันเลยดีกว่า ตัวแรกครับ ก็เป็นในส่วนของลูคาริโอนะครับลูคาริโอเนี่ยก็ได้ buff ในส่วนของ passive ด้วยนะครับ จะเป็นส่วนของpassive Steadfast นะฮะ ก็ cooldown นะครับ ในการใช้นะครับลดน้อยลงนะฮะ เมื่อ SP ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งก็จะได้โล่อะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของพวก skill โจมตีต่างๆนะฮะ ก็จะได้ในส่วนของนี่ครับ จิตใจแน่วแน่นะครับ ตัวนี้นะครับก็ cooldown นะครับลดน้อยลงนะฮะ ก็ได้ buff กันไปเต็มๆ ส่วนนะครับ skill อื่นๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ท่านี้ครับ Bone Rush นะฮะ ถ้า Bone Rush เนี่ยก็ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ cooldown ที่ใช้เนี่ยลดน้อยลง นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ Infight Infight ก็แน่นอนนะครับ อัตราการฟื้นฟู SP เนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ ใครที่เล่นสาย Bone Rush หรือ Infight เนี่ยก็จะได้รับ buff ไปเต็มๆนะครับ ส่วนท่าอยู่ใน move ครับ นี่ครับท่าอยู่ใน move ท่านี้ครับก็ อัตราการชาร์จในการใช้เนี่ยลดน้อยลงก็คือ คุณสามารถใช้อยู่ใน move ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับก็ผ่านไปแล้วสำหรับ buff ตัวแรกนะครับ ตัวต่อไปที่ได้ buff ครับก็จะเป็นแกลลอบนะครับร่างกาล่า ในส่วนของแกลลอบร่างกาล่าครับก็จะมี skill ที่ ได้ buff นะครับ จะเป็น skill นี้นะครับม่านพาสเทลม่านพาสเทลครับก็เอฟเฟกเนี่ยคือมันได้โล่เนาะแต่ว่าอันนี้มันจะได้โล่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ อีก skill หนึ่งครับก็เป็นสายลมแห่งภูตทรายนะครับ สายลมแห่งภูตทรายเนี่ยก็จะได้ damage ที่แรงขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครเล่นสายนี้นะครับ ที่ใครเล่นสายสีส้มเนาะที่เป็นสายลมแห่งภูตทราย ก็จะได้รับ buff ตรงนี้ไปนะฮะผ่านไปแล้วอีกหนึ่งตัวที่ได้ buff นะครับ เราไปดูตัวถัดไปกัน ตัวถัดไปครับก็เป็นเอสเบิร์นครับนี่ กระต่ายไฟของเรานั่นเองนะฮะแน่นอนเอสเบิร์นเนี่ย จะได้ buff ในส่วนของ เมื่อตอนตัวละครมัน level up เนาะตั้งแต่เลเวล1นะครับจนถึงเลเวล15เนี่ยนะฮะมันจะได้อัตราในส่วนของ SP เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็คือได้เลือดเพิ่มขึ้นก็จะเป็น buff ของ ability นะ แล้วก็ skill ที่ได้ buff นะฮะจะเป็น skill นี้นะครับ มันจะเป็น skill บอลเพลิงเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ skill บอลเพลิง skill บอลเพลิงก็คือลดเวลาก่อนใช้นะครับให้ไวขึ้นนะครับตรงนี้ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งตัวครับที่ได้ buff ในรอบนี้ ตัวถัดไปครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยโยคุบาริสึ โยคุบาริสึนะครับจะลักษณะเหมือนเอสเบิร์นเลยก็คือเมื่อ level up นะครับตั้งแต่1ถึง15เนาะ ในส่วนของค่า Defense กายภาพ แล้วก็ป้องกันกายภาพDef กับ Special Def นะครับป้องกันทั้งกายภาพและเวทเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากที่เลเวลขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่นะครับได้ buff นะฮะก็เป็นปืนกลเมล็ด ปืนกลเมล็ดก็ damage แรงขึ้นนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับมันมี nerf อยู่ท่าหนึ่งก็คือท่าเลอท่าเลอก็คือ damage นะครับในส่วนของ damage เบาลงนะครับตรงนี้ ในส่วนของ Unite Move นะฮะ ก็เอฟเฟกต์นะครับที่ใช้ต่อศัตรูเนี่ยจะยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ มีทั้ง buff ทั้ง nerf แต่ว่ามันมี buff มากกว่า ก็ตีว่ามันเป็นอยู่ในเข้าข่ายในส่วนของตัวที่โดน buff แล้วกันนะฮะ ตัวถัดไปที่ได้ buff เช่นกันครับก็คือ นิมเฟียนะครับนิมเฟียเนี่ยจะเหมือนกับเอสเบิร์นก็คือเมื่อ level up เนี่ย อัตรา HP เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับตามเลเวลเลยนะฮะก็ได้เยอะเหมือนกัน ส่วน skill ที่นะครับได้รับ buff ก็จะมีในส่วนของ นี่ครับ Magical Flame Magical Flame ก็ damage แรงขึ้นนะครับตรงนี้ ส่วนอีก skill หนึ่งที่ได้รับ buff เหมือนกันก็คือสายเดียวกันแหละ จะเป็นเดนคริส ก็คือเอฟเฟกต่อศัตรูเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่ได้ buff ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของมิวนะฮะมิวเนี่ยจะได้ buff อยู่ 3 ท่านะครับ ก็ ในส่วนของ skill ที่ได้ buff เริ่มกันที่ Electric Ball นะฮะ Electric Ball เนี่ยก็คือ damage แรงขึ้นนะครับ ใครที่เล่นมิวแล้วเลือกสายที่เป็น Electric Ball ก็จะได้ damage แรงขึ้น skill 2 Solar Beam นะฮะได้ damage แรงขึ้น แล้วก็ skill โต้คลื่นได้ damage แรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่น 3 ท่านี้คือมิวเขาจะมีข้อดีอย่างนึงคือเขาสามารถที่จะเลือกใช้ skill ได้นะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปเกมอนที่ได้ buff ทั้งหลาย ต่อมาครับเราไปดูตัวที่โดน nerf กันบ้างนะครับ ก็อ่อนลงเนี่ยก็คือตัวแรกเริ่มที่ซุยคุน ซุยคุนนะครับก็ เริ่มกันที่ในส่วนของ ท่ากดดันนะฮะท่ากดดันท่านี้ก็คือระยะเอฟเฟกต่อศัตรูเนี่ยมันลดน้อยลงนะฮะ เวลามันโดน buff หรือโดนอะไรก็ตามหรือโดน debuff เนี่ยมันจะทำให้แป๊บเดียวอ่ะก็คือหมดแล้ว ก็ทำให้ ความสามารถมันลดน้อยลงนะครับ skill ถัดไปนะครับ skill น้ำวนนะฮะ skill น้ำวนก็เหมือนกันครับเอฟเฟกที่ใช้ต่อศัตรูนะฮะ ลดน้อยลงนะครับ อีกท่าหนึ่งก็คือ จะเป็นท่าลำแสงเยือกแข็ง ลำแสงเยือกแข็งเนี่ยก็คือความถี่ในการออก skill ออกท่าเนี่ยลดน้อยลงนะครับก็คือโดน buff ทั้งหมดเลยสายนี้ นะครับ ต่อมาครับโปเกมอนที่ถูก buff นะครับโอ้โหตัวนี้ ก็โดนจนได้ครับเดี๋ยวไปดูครับตัวนี้ ถึงเวลาที่โดน nerf บ้างนะครับสำหรับพิกาชู ตัวนี้ก็เป็นลูกรักของเกมโปเกมอนครับนานๆจะโดน nerf ทีครับได้ buff มาตลอดนะฮะ ก็ skill ที่โดน nerf โดนแค่ skill เดียวนะก็จะเป็นในส่วนของ skill Volt Tackle ครับ Volt Tackle ก็คือ damage เบาลงแค่นี้เองที่เหลือเหมือนเดิมนะครับใครที่เล่นพิกาชูอยู่ก็เอาไปลอง test damage กันดูได้ ว่าโดน nerf ประมาณไหนนะครับตัวถัดไปที่โดน nerf ครับ เป็นในส่วนของฮูป้านะครับฮูป้าเนี่ยจะโดน nerf อยู่ 2 ท่าครับ ก็คือท่านี้เลย ในส่วนของ Shadow Ball นะฮะ Shadow Ball เนี่ยครับ damage นะครับ skill นี้จะเบาลงนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึงก็จะเป็นกลอุบายกลอุบายก็คือเอฟเฟกที่ศัตรูโดนเนี่ยก็จะลดน้อยลง นะครับก็โดนอยู่ 2 ท่าด้วยกัน ตัวถัดไปที่โดน nerf ครับยังมีอีกนะ นี่เลยครับโกดักครับโกดักเนี่ยก็โดน nerf อยู่ 2 ท่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ท่าโต้คลื่นนะครับท่าโต้คลื่นเนี่ยก็คือ cooldown เพิ่มขึ้นนะครับเป็น 7.5 วินาที ก็ถือว่านานเหมือนกันนะ 7.5 วิเนี่ย ในการออก skill แต่ละครั้งเนี่ยต้องร้อง 7 วิเลย นะครับ แล้วก็ Psychokinesis นะฮะเอฟเฟกต่อศัตรูนะลดน้อยลงนะครับ ก็คือโดนเอฟเฟกน้อยลงอ่ะนะครับ ตัวถัดไปนะฮะที่โดน nerf นะครับ คู่หูเลยตัวนี้ ก็เป็น Mewtwo X นะฮะ แล้วก็ Mewtwo Y นะฮะ ก็พูดทั้งคู่เลยแล้วกัน ก็จะมี skill ที่โดนก็คือ Psycho Break นะฮะ Psycho Break เนี่ยก็เอฟเฟกต่อศัตรูนะครับลดน้อยลง นะครับ ตรงนี้โดนทั้งคู่นะ ทั้ง X ทั้ง Y ต่อไปนะฮะ ตัวที่โดน nerf ยังไม่หมดนะ ตัวนี้ครับก็คาบิกอนก็โดน nerf เช่นกันนะครับ จะเป็น nerf effect นะฮะ ก็ จะเป็น skill หาวนะฮะ skill หาวก็โดนเรื่องเอฟเฟกต่อศัตรูนะครับ ลดน้อยลง นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่โดน nerf นะครับ ก็คือตัวเทพตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะแบ็กกี้เขาความสามารถเขามีการ ดูดซับนะครับทำลายเกาะศัตรูได้นะฮะตัวนี้ครับแน่นอนนะฮะเอาข้อดีก่อนตัวนี้มันจะมีทั้ง buff และ debuff นะครับ ก็สำหรับ buff ก่อนละกัน buff ของมันเนี่ยนะฮะก็คือเวลา level up เนี่ย มันจะได้ค่าพลังป้องกันกายภาพแล้วก็พลังป้องกันเวทเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของ สิ่งที่มันโดน nerf เนี่ยจะมี ในส่วนของ Unite Move นะครับ Unite Move เนี่ยจะโดน nerf ก็คือ damage นะครับในส่วนของเอฟเฟกต่อศัตรูเบาลงส่วน skill เนี่ยที่โดน nerf เนี่ยจะมี skill หลอกลวงแค่ skill เดียวก็คือทำให้ damage เบาลงมีแค่นี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น damage เบาลงเอฟเฟกต่อศัตรูลดน้อยลงแล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับที่ เปลี่ยนแปลงมาก็คือ ในส่วนของ บอสนะครับ Thunder กับ Rayquaza นะครับ SP จะเพิ่มขึ้น 10% เนาะตรงนี้ ก็เดี๋ยวอีก 5 วันใช่ไหม ไอตัวโปเกมอนใหม่เข้ามานะฮะ ก็เป็นมาวิฟนะที่เป็นตัวเหมือนขนมอ่ะก็จะเข้ามาในVios Island นะครับอีก 5 วันก็เดี๋ยวเรามารีวิว skill กันอีกทีนึงนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การรีวิวในส่วนของ buff nerf ปรับสมดุล patch เวอร์ชันล่าสุดของ Pokemon Unite นะฮะก็ก่อนจะจากการรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วย